มาจ้าใครทำลูกปิงปองออกจากโหลได้น่ะคนนั้นชนะนะจ้าเธอมาเลยจ้า
โอ เคเลียนอัพอัพ
มาค่ะ
หก
หก
หกค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
วันชะ
บานสะได้แบบนี้ได้
หก
วับบ่ได้
เขาบอกคะ
ได้อยู่ค่ะ
ว้าว
ว้ายได้ยุติเฮ้ยว่าแต่สิบ่ได้
โอ้ย
เอ้ยก็ดีดีก็บ่ได้ เท่าใดก็ดีจ้า
เท่าไหร่คะสิบค่ะ
หนึ่ง สองสามสี่
ป้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ
มาเลย
ปาดนี่สิได้บ่เอา ไป บ่ได้จักอัน
ไม่ได้ค่ะ เปลี่ยน
หัวขวนข่อยอีกต่างหากได้ทั้งนั้น
เจ็ดจ้า
ปาด
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เด้อเสียไปเบิ่งเด้อ
เออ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 เอา
ดู
ฮบ
วิธี ว่าได้จากอัน
แม่นความเล่าล่ะวิธีเราได้บัด หกค่ะ
หกค่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกค่ะ
มาจ้ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดเรียนหันฮบ
บุ๊บ
โอ้ยอย่าหัวขวนข่อย
เจ็ดอีกแล้ว ได้แต่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอืมขอให้ได้เด้อขอให้ได้เด้อหนึ่งสองปั๊บ
เอา
นี่
เข้าบ่คะ
บ่เข้าจากอัน
แปดค่ะ
แปดจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม
สี่โอเค
สี่
สี่คู่แปดมา
วานสะ
วิเกือบ จำนวนนะคะ
ตำ
อูสิบ
สิบจ้ะมา
ปาด
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะได้หรือเปล่าจมคาถาใช่ไหมแม่
อย่ามาลงมกมองเลยมาลงมองมองไงมองมองมอง
ลมมาลูมาลูมาลูมาลมมาลูมาไลมาลู เพียง
โอ้
เขาเต้
บ่ได้จากอันบ่ได้จากอัน
เอาละโอ้ยเห็นยังคะ
เกือบ
อุ้ยตั้งสิบอัน
สิบค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ลุ้นกันเลยค่ะ
ได้บ่ ได้บ่
โอมีมาลึกกึก
อุ้ยเสียวเสียวเสียว
ว้าวเข้าอีหลีเข้าอีหลีเด้อได้ฮอดสิบพู้นเนาะ
เข้าอยู่ค่ะ
ป้าดเธอคือได้ขวดใหญ่กว่าสันวะ
ไปแม่ เอาแม่ กสิทธิ์พี่พาเฮ็ดเนาะ กรรมการขามันยองของเจ้าแล้ว
เจ็ดจ้า
เจ็ดค่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด โอ้ยอมมารูมารูกุ๊กกุ๋ยได้ไหมให้ได้เด้อเด้อ
อืม
มาจ้ะ
มาเว้าปั๊บว้าว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะได้แล้วได้แล้วได้
มาเว้าไปตาหึ่น
เจอคาถาอม
อยู่ ตึงลูกุ๊กกุ๋ยกุ๊กกุ๋ย
ห้านะคะ
ตึงตึง
ป๊าดโอมีมาลุกกุกกุยพะนะ
ตึง
สองสาม สี่ ห้าค่ะ
มาจ้ะ อุ้ยไม่ได้
โอ้สิบ
สิบจ้า
สอง สี่ หก แปด สิบ
มาจ้ะ
ตึง
ตึงเลยเด้อตึงเลยเด้อลงให้ได้เด้อ
ท่องคาถา
สองว้า ไปบ่ฮอดซ้ำมันลงก่อน มันไปบ่ฮอด
ไปไม่ฮอดและจอดไม่ถึง้
งอ เสียดายเด
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มาค่ะ
โอ้
โอ้ย
โห
ลำแต่ลำแต่ลำแต่ละลำแต้มแต้ม
ห้าจ้าห้า หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เอาสี่ห้าเอามันเป็นอย่างขึ้นหลุดมือคอยห้าห้าห้า
เนี่ย ว่าก็หยิบดีๆเนี่ย เอามันได้ด้วย
ห้าให้ได้เด้อห้าเด้อ ไป
โอ้ไม่ได้จ้า
ห้าได้เท่าใดกับบ่เขา
หาอีกแล้วค่ะ
จ้า
อืม
หนึ่งสอง สามสี่ห้า เฮ็ดจังไดวะ
อืม
มือบ่มีแห้ง
หกจ้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก
ที่ได้ง่ายบ่เฮา
เนี่ยหลุดลงอันหนึ่งได้จ้ะ
เออเออโอเคค่ะรู้แล้วค่ะ
เอาไปให้มันฮอดเด้อ หกพุ่นอ่ะ
โอ้
ว้าว ลงขวดเดียว
เสียทีแต่ว่ามันลงทีเดียวกัน
ลงขวดเดียวฮอดสามไปอย่ามาลงจังสี
คือเฮ็ดได้
โอ้ยนอนอนอมันหนาสิลงสามขวดก็บ่เป็น
ปาด
ได้ลงขวดเดียว
ปรมาจารย์สิทธิ์พี่
ลงสามได้ไง
เสียบค่ะมา
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
มันเคียงเอามาลงข้างล่างไว้ก่อนค่ะ
เจ็ด แปด
มันค่อยไม่บัง
เก้าสิบค่ะ
มาจ้ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดวะ
มันหนาสิลง ใหญ่กัน โอ้เธอได้อยู่
ลงจ้า
ลงขวดหนึ่งอุ้ย
แมน
ขวดกับขวดน้อยๆเอามาเลียน
ได้เก้าหกจ้า
จ้ะ
สอง สี่
หก
หกจ้าหกแล้ว มาต้องได้ปั๊บแม่มึง กองกันอยู่หมองเดียว
กอง กองอยู่หมองเดียวอาญะเจ็ดค่ะ
เจ็ดจ้ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ยออกมาเลยบางหันเข่าแล้วมันเลยเปลี่ยนท้องขึ้น อีกแล้วจ้าหก
ใช่ค่ะเก้าค่ะ หันมาดีๆค่ะเก้าค่ะ
โอ้จังสิติ เก้า
ถ้ามันอยู่ทางล่างค่อยเป็นอันนั้น้
เกาพะนะสอง สี่หก แปด เก้า
เอาท่องคาถามานี่
อมมาลูมาลูมาลูกุ๊กกุยกุยกุ๊กกุ๊กกุ๊กกักกักกักกุ๊กกุ๊กกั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 ก
มาลุกกึกกักละมาลักกักกึก เอาละ
กัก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 เข้าโอ้ได้อันหนึ่งอะเดวเดวอะเดวเดวเดวอะเดวเดวเดวอะเดวเดวเดวอะแนวแนวเต๊ะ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 
เสื่อมโอ้ อะเดวเดวเดว คือเก่งแต่วะ
โอ้โหคาถา
คาถาแม่นบ่ อยากเล่นของแม่นบ่
อมมาลึกกึกกีมาลึกกึกกี
เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
เพียง
หนึ่ง สองอย่าเพียงมาทางนี้นำไล่สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
มาค่ะ
โอ้มีมาแล้วขโมยแล้วขโมยขโมยแล้วขโมยขโมย
เอาให้ได้นะ
โอ้ยขโมยบ่ได้กินดอก
เอ้ยได้เก้าอันคือบ่ได้จักอันว่ะ
อีมาลุ
แปดแปดแปด
ไอ้มาลุกูกักดิ
อ่ะแปด สอง สี่ หก แปด มานะวันนี้จงมาจงมาจงลงจงลงลงไป
โอ้ สอง
เดาอ่ะเดาเดาเดาอ่ะเดาเดาเดาอ่ะได้ทองขวด
ว้าด
อ่ะจองจองขวดแล้วจองขวดแล้วอ่ะจองขวดแล้วอ่ะตึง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 อุ้ยใกล้แล้วนะเธอ
โอ้
ยายแปรสู้ไม่ได้เลย
ใกล้แล้วนะเธอ
โอ้ค่ะ ยอมรับค่ะสิทธิพีน่ะหนึ่ง สอง สาม
โอเค
ย้อนจังไหนเรียนเจ้าย้อนจังไหนเรียน
ย้อนคือกันนี่ล่ะกับเจ้าอ่ะ <laughs> นั่นโอ้ยเฮ็ดบ่ถูกเว้ย
เอา
เฮ็ดก็บ่เป็นโอ้ยได้เกียรติอยู่
เจ็ดค่ะ
เอาเฮ็ดอะไรบ้างดูสิพี่
อ่ะสอง
สิพี่คือเก่ง
สี่ หก เจ็ดอืมเดี๋ยวเด้อสิเฮ็ดให้เบิ่งดูตัวอย่างเอามาลุกกุลุกกุกุยกุยมาลุยมาลุยหลายๆ
ใส่คาถากันไหม ว้าว
บ่ได้
เราท่องคาถาผิด
โอ้ยก็ว่าจังไหนวะน่ะ
ได้ปะนะไม่ได้หลุย
ออกมาลุกกุก
อม ตี
อย่าว่ามาหลุยมาหลุย
ตีมันลุยอีหลีอมมาได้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  อมอม
หนึ่ง
อมจงลงจงลง
สอง สาม สี่ อมหยัง
จงลงจงลง
อมในอีคำแล้วอมฮอนอ้ามฮอนนี่ก็เป็นฮอนของดีของดีจงลงจงลง
จงลง จงลง
โอ้
แหมนฝากแต่จงลง
ยายแป จะสู้ยายเลี่ยนได้หรือเปล่าวันเนี้ย
เจ็ดจ้ะ
เจ็ดค่ะ
อะสองอะสี่อะหก อะเจ็ด
โอเค
จงลงจงลงเด้อเจ้าข้าเอ้ยลง
โอ้
บ่ลงซ้ำ
กระสร้างของเราน่ะอีกบ่กี่ขวดแล้วก็เต็มแล้วเจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะไม่แน่นะอาจจะแบบลงพร้อมกันสามขวดก็ได้
หนึ่ง ฮะ
อาจจะลงพร้อมกันสามขวดก็ได้
เธอเฮ็ดให้มันได้สามขวดเลยเด้อมันจังสิได้ไว
ลงคาง
ลงหยังก็แล้วแต่
ตรงไหนเยอะๆนะจ๊ะโยนมาเลย
ลงให้มันถูกปากขวดที่เธอนั่นโอ้
นั่นแหละ เห็นไหมบอกแล้วสองขวดอ่ะ
โอ้ บ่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 โดได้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 อีหลีเห็นบ่
บอกแล้ว
ว่าจะตัว สั่นก็เด้อ
ไปเด็ด
สั่นแน่เด้อ อืมได้เท่าไหร่อันนี้มันเก้าหรือหกจ้ะ
เก้าเอามา
เก้า
เลข
โชว์ค่ะ
เก้า
หกบ่ค่ะ
ไม่ใช่
เก้าเก้าเก้า
ต้องเอาขีดลงข้างล่างเก้าค่ะ
จ้ะ สาม
ทำไมยายเลี่ยนไม่จำสักที
หก
เลขเก้าก็เลขหกนี่
เก้า
จ้ะ
ป้าดเฮ็ดจังไดเอา
เอาดูเรียนโชว์ออฟ
ได้ฮอดเก้าฮอดสิบเฮาเป็นหยังจังวางบ่ได้จัก วัด
ค่ะกรรมการมาทำขวดติดกันให้หน่อยค่ะมา
ห้าค่ะ
มันจะจบไม่จบเกม มายายแปร
ห้านะคะ
ห้าค่ะมา
เข้าอยู่
โอ้ โอ้
โอ้ได้แล้วเข้าแล้วเห็นบ
โอ้ ได้ตังมาอันหนึ่ง
่ อุ้ย
เอาแม่เลี้ยน
ใกล้แล้วตัวเธอ
จก
ได้
หก
หกค่ะแต่ยังบอกว่าให้เอาขีดไว้ข้างล่าง
ขีดลงขีดลงด้วยขีดขึ้นเอาขีดลงว่ามันขีดขึ้นเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาดูเอาปรมาจารย์เฮ็ดสวมคาถา
บ่ได้
คาถาไม่ทำอ่ะ หกค่ะ
หกค่ะ
สอง สี่ หก
มา อุ้ย ใครจะเป็นผู้ชนะเจ็ดค่ะมาเจ็ดก็มีหวังเอาสามขวดเลยยายเลี่ยน
เจ็ดค่ะ สาม หก
เอาสามขวด
จ้ะ
เจ็ด
ลงข้างทาง
ป้าดเห็นได้สิได้ค่ะ
เอา
หึ
วิชาเด้
วิชาตัวเบาดิ
นึกถึงหน้าอาจารย์ไหมค่ะ
บ๊อบ ฮ่าได้อีหลี ได้อีหลี
เอา
ได้อีหลี
เทยกๆได้เลยทางๆเลยโอ้ยมันขึ้นง่ายปะนะท่านหอดปากอยู่
ขวดหนึ่ง
ตึกตึกตึก
ยังอีกขวดสองขวด
มาค่ะ ยายแปดจะเนี่ยมึงอีหยังอยู่
เลยค่ะ
มันสิบูออกแล้วหุ่นเจ็ดค่ะ
ช่างมั
หัวสิบูออก
น
อยากจะน้ำพ่อเนี่ยเล่นเกมเอาเงินนี่เป็นยังเดี๋ยวนี้
ก็แล้วแต่เขา
บ่แม่นคันไปกินต้นบักฮุ่งท่านประธานในขี้หูข่อยอยู่จังสีค่ะสมมุติมีตาจะยืนอยู่หันกูปลูกให้กินนี่วะ
แล้วแต่เธอ
มา
โอ้ย
บอกว่าอย่าบอกถึงท่านประธานมันแขนอ่อน
สิบ
โอ้
ตอนได้เท่าไหร่
สิบสาม สามแล้วก็หก หกแล้วก็เก้า
อ่า
แล้วก็สิบ
เออเอา
พอ
แม่นบ่ล่ะ
เอาสิบแล้ว
ครบบ่ล่ะ
หนึ่งสองพอ
โอ้โอ้
เข้าว้าวเดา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 สองขวดโอ้ยได้สองขวดเลยโอ้ยเห็นขวดเดียว <laughs> ตาข่อยพอเห็นหง <laughs> ข่อยดีใจ
เฮ็ดทางเลยออกหรือเปล่า
เดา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 
โอ้มีสิทธิ์รุ่นขวด
เดาเดาเดา
ยายเลี่ยน
จ้า
ทั้งกระดา
ลูกกุ้ยขอให้ขอให้ออกขอให้กระเด็นออกเลยจ้าสาธุนะ เดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยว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 ตึงอ่ะตึงตึงตึงโอ้โอ้ตึงตึงตึงได้แล้วเต็มตึง
เออเหยียบหมาซะด้วยนั่น
อย่านะลูก แม่ไม่เหยียบหรอกค่ะ
แพ้ชนะไม่สำคัญ
ค่ะ มาทางนี้
แพ้ชนะบ่สำคัญ
ไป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 
ไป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 พันพันพันเลียนเจ้าเนี่ยมึงเหยียบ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 
อ่ะได้แล้วอ่ะได้ได้อ่ะได้ได้อีหลีตึงอ่ะได้ได้ได้ตึงตึงตึง
เหยียบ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 พันมาพันมาขอกินกรรมการหน่อยสิวันนี้
พันพันพันมาพัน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 
เสียแล้วหมาหาเสียไปยายเลี่ยนอีก
เอาเลียน
มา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 เธอมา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 
พันพันพัน
เสียดายลมคือบ่ผัดมา
โอ้ยลมพัด
ลมบ่ลมบ่
คอยตาไล่